ขวา ขวา ซ้าย ขวา
เฮ้ย
ยิงยิงยิง
เฮ้ย หยุดดิ แต่
โอ้โหผมตกปลาได้แล้ว
โอ้โห พวกนี้มาวุ่นวายห้องฉันคนละมุมเลย
ครูคืนปืนถือทั้งวัน
ไม่มีใครเข้าตุยเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก
เฮ้ยเสียงดังไหมเดี๋ยวน้องเป็ดก็ตื่น เหลือไข่แค่อย่างเดียวก็พร้อมแล้ว
โอ้ยใครทำอะไรวะ
ใช้เบาๆสิ
ข้างบ้านเบาหน่อยดีวันหยุดจะนอน
แล้วขนของอะไรมาเพียบเลยนี่อ้วน
เสียตอจ้างผมจะทำกับข้าว
รอแล้วใครกิน
ปุกกี้
ฮะ
ขอทำกับข้าวเหรอเผื่อพี่นิดสักจานสิข้างบ้าน
นางเป็ดมันขี้เซาไม่ตื่นง่ายๆหรอก
เออว่ะ
โอ้ยเสียงอะไรวะ อ๋อ ฝันเหรอเหมือนได้ยินเสียงปืนเลย
เกือบทำเสียเรื่องเจ้าตัวนี้
ไหนเป็นใคร
คุณไง
พนักเพลปรับเบาะหน่อยสิ
โอ้ยวุ่นวายห้องฉันแต่เช้าเลย
ก็จะอ้วนดิไม่มาแลกของเล่นสักทีอ่ะ90 45 90 45 90โอ้ยโอ้โหยเดี๋ยวก็พุ่งมาชนโทรทัศน์หรอก หัวฉันสะดุ้งเลยเนี่ย
โอ้ยดูทีวีไปดูทีวีไป
สวัสดีครับ ดูอะไรกันอยู่อะครับ
โอ้พี่ตอดอย่าบังดิ
โอ้ยตอดนายเข้ามาได้ไงวะ
กี้ไม่ได้ล็อกประตูอ่ะ
อ้าว
แล้วก็กี้บอกพี่ตอดว่ากี้อยู่นี่
อ้าว
ไม่ได้เป็นอะไรกันนะแต่บอกพี่ตอดว่าอยู่นี่
น้องปุ๊กอ่ะเขารักพี่ต๊อดแต่ไม่แสดงออกใช่ไหม
โอ้ไม่ได้รักพี่ตอดค่ะ
ไม่จริงไม่จริง นวมพี่ต๊อดได้มาปีใหม่ใส่ไม่ได้เอามาให้น้องปุ๊กจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่รักเขาแต่ไปรับของเขาอะนะ
เอาก็เขาให้อ่ะปากดีอย่างเงี้ยต้องจัดต้องจัด เดี๋ยว
น้องปุ๊กจัดเลยจ้าจัดหนัก
แกลต้องเจอกับฉัน
ๆน้องปุ๊กสู้ๆ
โอ้ยมาวุ่นวายห้องฉันแต่เช้าเนี่ย
โอ้ยช่วงเนี้ยนักมวยกำลังมารู้จักเป่าตะวันฉายอ่ะ
รู้จักแล้วเองเป็นใคร
โฉมงามสิทธิ์พี่ตอด นะ อุ้ยเอ็งเก่งนี่หว่า
อ้าวข้าก็เรียนมาเหมือนกันข้าก็เรียนการหลบหลีกมาเหมือนกัน
ขอทดสอบหน่อย ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา
อุ้ย เอ็งผิดคิวแล้วเงี้ย ด้างฉันสวยๆเดี๋ยวมันก็ยุบเข้าไปเนี่ย
มีด้วยเหรอ
อุ๊ยบูบี้นางเงี้ย
เออด้างแก่บูบี้
อุ๊ย
โอ้ยเราอะนะชอบชื่อนี้จริงๆเลยชูชีสิทธิ์พี่ตอด
โฉมงามค่ะพี่ต๊อด
อ่ะจ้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 ะ
เสียตอนครับ ผมจัดเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคเจ้าอ้วนดีมาก ส่วนตังทอนนะ ไม่ต้องให้ไปเลยติ๊บติ๊บ
ขอบคุณครัชปุกกี้เอาของมาแลก อันนี้ของผมใช่ไหม
อืม เอาของกี้วางไว้ อู้ตุ๊ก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 ไปค่ะ
คือฉันต้องยอมใช่ไหมแกร่ถึงจะหยุดอ่ะ
น็อกไปแล้วค่ะ
เย้ ชูชีสิทธิ์พี่ตอด
โฉมงามค่ะพี่ต๊อดพี่ต๊อดหิวข้าวปะเนี่ย
นิดนิดนิดหน่อย
เชิญเสียไปพื้นที่รับรองได้เลยนะครับ
โอเค ขอบใจน้อง
ได้เวลาที่ฉันจะไปวุ่นวายห้องคนอื่นต่อละ
แกร่วุ่นวายห้องฉันจบแล้วเหรอ
อืม เอาแค่เบาๆพอ เดี๋ยวห้องอื่นอ่ะ จัดหนัก
ใครจะเป็นผู้โชคดี เอ้ย ใครมันจะเป็นคนที่ซวยวะ
ไม่รู้สิหุพาโปเกะโอ
เอาที่สบายใจเลย สบายหูฉันหน่อยละ นั่งดูทีวีแบบชิลๆ
อะไร แกสบายหูอะไร วัวน้อย คอยรัก ช่วยพี่ลี่หน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ
แต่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 
เฮ้ยเก่าไปใหม่มา
แต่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 
ร้องคอมจังหวะซะด้วย
นี่แกหาว่าฉันร้องไม่ตรงคีย์เหรอ
เออ แกมันคือนักร้องเสียงเพี้ยน
อ่าได้ แต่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 ฉันตรงคีย์หรือยังเจ้าหนู
เออ ตรงตรง
ถึงจะตรงฉันก็พ่นอยู่
โอ้ยห้องฉันมันก็เปียกไปหมดเนี้ย
ห้องคุณนี่ไม่ใช่ห้องฉัน
อ้าวพูดนี้ตามสบายเลย
เพื่อฟ้องทั้งหมดผมจะยิงให้สิ้น
เอ้ยวุ่นวายห้องฉันพอหรือยัง
โอ้ยไม่น่าจากไปเลยเนาะคนดี
ใครเขาทำอะไรวะ เฮ้ย พวกเองมาทำอะไรอ่ะ
ๆเอาก็นึกว่าตุยอ่ะ
ตุยอะไรข้านอน
ตื่นแล้วก็ดี ลี่จัดไปดี
ยิงยิงยิง
เฮ้ยหยุดดิ
ดักฉันโดนแล้ว
โอ้โห
มาทำอะไรกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยหยุด ขอบใจนะที่หยุดให้
สร้างความน่ารำคาญคืองานของเรา
ถั่วต้มยิ่ง
โอ๊ยฉันสั่งให้แกหยุด
หยุดก็ได้
หยุดตรงนั้นน่ะดีแล้ว เดี๋ยวพี่ต๊อดจะทำกับข้าวให้กิน
โอ้โหหยุดตรงนี้ไปโผล่ตรงนั้น
พี่ต่อเขาเป็นเชฟกระทะหลุดอ่ะ
นี่ยังไม่หลุดค่ะ นี่นี่นี่อยู่นี่กระทะอยู่นี่
หมดจากพี่ต๊อดผมก็พาแมวมาเล่นเกมตกปลา
โอ้โหอ้วน
แกรู้ไหมแกเจอจัดเต็มกว่าฉันอีกนะ
มาพวกเรา
แกหยุดเลย
ผมจะตกปลากระพงเพราะน้ำมันขึ้นขึ้นลงลง
เตงเขานั่งดูการ์ตูนก่อนนะ
เดี๋ยวกี้ดูเป็นเพื่อน
น้องปุ๊กดูพี่ต๊อดทำกับข้าวนี่
กี้พี่ต๊อดทำเป็นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
น้องปุ๊กตักข้าวเลยจ้ะ
อ้วนเล่นด้วยดิ
มาสิ
โอ้โหผมตกปลาได้แล้ว
โอ้โหพวกนี้มาวุ่นวายห้องฉันคนละมุมเลย
ไม่หึงครับไม่หึง
โอ้ยหึงอะไรล่ะรำคาญ
มาครับเชฟต๊อดกระทะหลุดเทไข่ก่อน
หยุดหยุดค่ะพี่ต๊อดใส่น้ำมันเปิดไฟแล้วค่อยใส่ไข่ค่ะ
อ๋อโอเคเปิดไฟนะ
ค่ะ
เปิดไฟเสร็จแล้วเทน้ำมันหมดขวดเลยนะ
นิดเดียวพอค่ะพี่ต๊อด
นะ พอไหมแค่เนี้ย
อีกนิดนึงค่ะ
โอเค ต่อไปจะใส่ไข่
กี้เองเป็นลูกมืออะดีแล้ว
ส่วนเองอะเป็นลูกหมา
เอ้ย
ไข่ห้าบุย น้องปูข้าวเยอะๆเลย
ค่ะ
เยอะๆอีกเยอะๆอีก
โอ้ยอ่ะพอดีค่ะ
โอ้โหโอเค
จะกินได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
แต่ผมจะยิง
ต่อไปใส่เครื่องปรุงเลยน้องปุ๊ก
ค่ะ
เยอะอีกเยอะอีกใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวหนูก็เปิดฝาเทเลยค่ะ
ใจเย็นแต่มันก็เค็มนะ
ใส่กรอกใส่ไป เยอะอีกเยอะอีก
อ่ะค่ะ
ดีมาก
นั่นเครื่อง
จะกินได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่ผมยิง
อ้วนรีบตกปลาแล้วนะ
จัดเลย
ต่อไปผงปรุงรสจัดเลย
จัดไปค่ะ
ผักจัดมาดี เอาอีกเอาอีก ต้นหอมใส่มาจะได้สีสันสดใส ใส่เยอะๆ
เจ้าอ้วนเอาปลาลงไปผัดด้วยดีปะ
ก็ดีนะลี่
เสร็จแล้วข้าวผัดมหัศจรรย์ของพี่โต๊ด
เอาเรื่อง
หอมไหมหอมไหม
หอม
หมายถึงตัวน้องปุ๊กอ่ะ หอมไหม
เหม็น
งั้นอดกิน มาเดี๋ยวพี่ต๊อดตักแบ่งให้แต่ให้เจ้าของห้องก่อน
ก็ดีค่ะ
อ่ะเอาไปดัก
ขอบคุณ
ต่อไปเดี๋ยวให้น้องปุ๊กก่อนเลยนะจ๊ะ
ให้หนูก่อนเลยเหรอคะ
ค่ะ น้องปุ๊กกินเยอะๆเดี๋ยวไม่โต
พอแล้วค่ะเดี๋ยวหนูก็อิ่มถึงพรุ่งนี้หรอก
ตอนเหลือให้ผมด้วยผมอยู่คนสุดท้ายเลย
เออเหลือให้ฉันด้วย
เจ้าอ้วนเนี่ยนะเร่งจริงๆเลย
พี่ตอยก็เกลี่ยเกลี่ยไปก่อนสิคะมันจะได้เท่าๆกัน
โอเค
ตอนของผมพิเศษ
ไม่มีพิเศษหรอกอ้วน เหลืออีกจานหนึ่งหมดพอดี เอ้ากินเลยกินเลยข้าวผัดอเมริกันของพี่ต๊อด
ใช่ค่ะเกินไปมั่วเลย
เดี๋ยวไม่ได้กิน
เตงเขาต้องเสี่ยงตุยกินของพี่ต๊อดเหรอ
กินไปก่อนเผื่ออร่อย
อร่อยมาก
อืม
เฮ้ยต๊อดเอาเรื่องนี้นะ
ธรรมดาครับธรรมดา ที่ไปเรียนมาไม่ใช่ถูกๆนะเฮ้ย
เรียนที่ไหนคะ
จำไม่ได้
อร่อยนะบุกกี้นะ
อืม
แฟนเองนี่ก็ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรไม่ให้แฟน
เตงทำกับข้าวให้เขากินบ้างสิคะ
จุดไม้ขีดยังไม่ติดเลย
โอ้ดักพูดเรื่องจริงทำไมอ่ะ
โถ่เอ้ย เตงเดี๋ยวเขาทำให้กินเอาไหมคะ
กินได้เหรอ
โหดูถูกกันเกินไปแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวเขาไปทำห้องปุกกี้
ถ้าอร่อยนะเดี๋ยวพี่ต๊อดทำให้กินทุกวันเลย
จะให้พูดตรงๆไหมคะ
ไม่ต้องรู้ว่ามันอร่อย
ถ้าใครว่าเพื่อนๆมาวุ่นวายห้องพี่นิด
ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ เอากินเลยกินเลย